And sit by my side if you're lonely. Close your eyes, drink some tea together. Breathing in, breathing out, smile and come. You will feel that our life is so true. Come and sit by my side when you're tired. Close your eyes, put your hand on your heart. Breathing in, breathing out, smile and come. You will feel that our life is so true. Come and sit by my side if you cry. Close your eyes, put your hands on the earth. Breathing in, breathing out, smile and come. You will feel that the life is happy.
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอบคุณเพลงเพราะๆจากหมู่บ้านพลัมนะคะ วันก่อนครูไนท์ชวนเด็กๆไปเที่ยวโรงพยาบาลกับเจ้าหญิง เจ้าหญิงมีตุ่มอยู่ที่จมูก วันนี้ก็จะชวนไปเที่ยวโรงพยาบาลอีก แต่เหมือนว่าโรงพยาบาลนี้จะมีเด็กๆเยอะเลย แล้วก็มีเจ้าหมามาด้วย แต่เจ้าหมามาทำอะไรนะ The Hospital Dog โรงพยาบาลหมา ขอบคุณแม่ต้อมที่ให้ยืมนิทานนะคะ แต่งเรื่องโดย Julia Donaldson และวาดภาพประกอบโดย Sara Ogilvie และนี่คือหมาดัมเมเชียน เขาตัวใหญ่มากๆ มันถูกเรียกชื่อว่า เจ้าจูด แต่ว่า เหมือนเจ้าจุดจะไม่ใช่หมาทั่วไปเลยล่ะ มันมีความพิเศษยังไงกันนะ เจ้าจุดจะอยู่กับโรส โรสชอบเจ้าจุดมาก เธอเลี้ยงเจ้าจุดมานานแสนนาน และชอบไปไหนมาไหนกับเจ้าจุด บ้านของโรสอยู่ริมทะเล โรสกับเจ้าจุดจึงไปว่ายน้ำด้วยกัน ทานอาหารเช้าด้วยกันอย่างมีความสุขเสมอ อืม ว่ายน้ำกับเจ้าจุดนี่สนุกจริงๆ หลังจากพวกเขาเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้ว พวกเขาก็ได้ไปเที่ยวกันต่อ ขึ้นรถกันไปดีกว่า รถคันนี้จะพาเจ้าจุดและโรสไปที่โรงพยาบาล ที่นี่เป็นโรงพยาบาลแผนกเด็ก มีเด็กหลายคนที่มาที่นี่ พวกเขาสนุกสนานกันใหญ่ โอ้ มีเตียงทั้งหมดกี่เตียงนะเนี่ย เด็กๆเต็มไปหมดเลย เจ้าจุดตาลายและตื่นเต้นสุดๆ แต่ว่าบางคนก็รู้สึกเบื่อ มีสาวน้อยบางคน รู้สึกขี้อาย และมีเด็กชายบางคนอยู่กับตุ๊กตาตัวโปรด บางคนมีพี่น้องมาเยี่ยมถึงสามคน อืม มีเพื่อนๆเยอะเลย แล้วก็ถึงเวลา พวกเราจะได้เข้าไปโรงพยาบาลของเจ้าหมาจริงๆแล้วล่ะ บีรู้สึกกังวลเหลือเกิน วันนี้เป็นวันแรกที่เธออยู่ที่นี่ ไม่ต้องห่วง พวกเราจะพาเจ้าจุดมาหาเธอ เมื่อบีได้เจอเจ้าจุด เธอก็รู้สึกแฮปปี้ขึ้นมา เธอยังอยู่บนที่นอนของเธอ บนเตียงคนไข้ และมีผ้าก๊อซแปะที่หัว เจ้าจุดมาเล่นกับเธอ เธอรู้สึกดีใจจังเลย ถ้าจะถามว่า ตอนนี้เธอยังกลัวหรือเปล่าเหรอ ไม่เลยล่ะ บีไม่รู้สึกกลัวแล้ว หลังจากผ่านห้องบีมา ก็ไปเจอกับกัส กัสโตขึ้นมาหน่อย เขาเป็นเด็กผู้ชายที่ขายาวขึ้นแล้ว เขาเป็นเด็กวัยรุ่น แล้วก็เตะฟุตบอล จนขาเกิดแผล และเขาก็เลยต้องเข้าเฝือก เขาอ่านหนังสือทุกเล่ม แล้วเขาก็เบื่อเหลือเกินกับการดูทีวี เขามองออกไปนอกหน้าต่าง และเขาก็เจอเจ้าจุด เจ้าจุดวิ่งมาหาเขา มาเล่นกับเขา กัสรู้สึกดีมากๆเลย ถ้าถามว่าตอนนี้กัสรู้สึกเบื่อหรือเปล่าเหรอ ต้องบอกเลยล่ะว่าไม่ กัสดีใจมากๆเลย หลังจากกัส เราก็มาเจอเคที่อีก เอ๊ะ เคที่เป็นอะไรนะ เหมือนเคที่จะไม่สบายใจเลย เธอไม่สามารถหยุดร้องไห้ได้เลย เคที่เป็นอะไรนะ หลังจากที่เคที่ไม่สบายใจและร้องไห้ เราก็พบว่าเรามีคุณหมอสี่ขามาเยี่ยมเคที่ใกล้ๆแล้วล่ะ เจ้าดอทปลอมตัวมาเป็นคุณหมอเพื่อมาส่งกำลังใจให้กับเคที่ เคที่ได้เล่นกับเจ้าดอทนานสองนาน ได้กอดกันและกัน เหมือนได้พลังวิเศษมาจากเจ้าดอท เป็นยาที่ดีเลย ถ้าถามว่าตอนนี้เคที่ยังร้องไห้อยู่หรือเปล่าเหรอ ไม่เลยล่ะ เขาหยุดร้องไห้ทันทีเมื่อเจอกับเจ้าจุด ตอนนี้เจ้าจุดเดินทางไปหาเด็กๆทั่วทั้งแผนกโรงพยาบาลแห่งนี้ เจ้าจุดเล่นสนุกกับเด็กๆเลยล่ะ แล้วเขาก็แวะไปหาคุณหมอตัวจริงด้วยนะ ทำให้คุณหมอคุณหมอที่กำลังเหนื่อยสดชื่นขึ้นมาเลย เขาไปให้กำลังใจคุณแม่ที่มีลูกมาโรงพยาบาล แล้วเขาก็เล่นสนุกกับเด็ก เด็กบางคนก็ชอบจักจี้เขา นอนเพลินเลย แล้วเขาก็เดินทางต่อไปหาโจ โรสพยายามช่วยหมาให้เจ้าจุดได้เซฮัลโหล ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เจ้าจุดไม่รอช้าส่งมือให้ เจ้าจุดดีใจมากเลย ตอนนี้โจกำลังจะได้กลับบ้านแล้วนะ โจก็ดีใจมากเหมือนกัน เพราะเขามาอยู่โรงพยาบาลหลายวันเลย เจ้าจุดช่วยโจเก็บของด้วยล่ะ แล้วพวกเราก็ลงลิฟต์กัน พวกเรากำลังจะเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางเดินนั่นเอง โรสกับคุณแม่ของโจทักทายเด็กน้อยหนึ่งคน แล้วโจก็เจอเพื่อนของเขา เขาไม่ทันมองจึงข้ามถนนด้วยความเร็ว แล้วก็เกิดอุบัติเหตุกับเจ้าจูด เจ้าจูดถูกรถชน และเจ็บขามากเลย เจ้าจูดจึงต้องไปโรงพยาบาลด้วยตัวเองอีกครั้ง พร้อมกับโรส เจ้าจูดเจ็บขา แล้วหลังจากที่เจ้าจุดหาคุณหมอ คุณหมอก็เข้าเฝือกไว้ที่ขาของเจ้าจุด เพื่อให้เจ้าจุดขาแข็งแรงและกลับมาเล่นได้อีกครั้ง เจ้าจุดเศร้ามากเลย ที่ต้องอยู่บ้านอีกนานสองนาน เจ้าจุดไม่สามารถออกไปไหนได้เลยถึงหกสัปดาห์ เจ้าจุดเริ่มคิดถึงการว่ายน้ำในทะเล คิดถึงรถบัส มันพยายามดูออกไปนอกหน้าต่าง เจ้าจุดรู้สึกเบื่อ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าจุดหรอกนะ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนๆเด็กที่โรงพยาบาล ก็ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เขาจะต้องมาเยี่ยมเจ้าจุด แล้วมาให้กำลังใจเจ้าจุด โจ บี เคที่ กัส โอ้โห ทุกคนตั้งใจมากเลย ที่จะแวะมาเยี่ยมเจ้าจุด มาให้กำลังใจและเล่นกับเจ้าจุดถึงที่บ้าน เจ้าจุดมีความสุขสุดๆเลย ตอนเด็กๆไปโรงพยาบาลเด็กๆเคยเจอพี่หมาเหมือนเจ้าจุดที่โรงพยาบาลไหมคะ ไหนขอดูหน่อยว่าบ้านใครเลี้ยงหมา บ้านเด็กๆมีหมากี่ตัว แล้วหมาตัวใหญ่ หรือว่าหมาตัวเล็ก หรือว่ามีบ้านใครเลี้ยงแมวไหมคะ บ้านเด็กๆเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างนะ ถ้าตอนนี้เด็กๆอยู่บ้านมีเจ้าสัตว์อยู่ด้วยฝากความคิดถึงให้เจ้าสัตว์นะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล กำลังไปหาคุณหมอ หรือว่าต้องดูแลตัวเองที่โรงพยาบาล ครูไนท์ครูพิงส่งกำลังใจให้นะคะ หายไวๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ